เอาแล้วครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับอยู่ในเราสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Land PVP น้องใหม่ไฟแรงนะครับนะปีหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Land PVP ตอนนี้คือ หลายคนนะครับจับตามองกันเยอะเนาะสำหรับ Land PVP เนี่ยคือแบบ เวลง่าย skill ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไม่เหมือนใครนะครับเป็น skill ร้อยเจ็ดแบบ อี พี เจ็ดนะครับมีระบบกาชานะครับเป็นตู้กาชาปองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมา test กันเป็นตู้กาชาปองแบบนี้ นี่ครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองหมุนดูสักสองใบแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับสปอนเซอร์เข้าให้เรามาลองจิ้มกาชาดูว่ากาชาเนี่ยมันจะแตกจริงหรือเปล่านะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยมีอะไร ดีหลายๆอย่างนะครับลองมาสัมผัสกันดูแล้วก็เป็นเกมเขาเรียกอะไรเป็น เซิร์ฟ PVP สมชื่อจริงๆนะครับก็ แม่งไล่กระทืบมันยับเลยเซิร์ฟนี้ไล่กระทืบมันยับจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความสะดวกสบายของเซิร์ฟ Land PVP ก็คือเราสามารถลากกล่อง K นะครับใส่ตัว Q แล้วกดใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องโยนอันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะคือแบบปกติเราเล่นเซิร์ฟอื่นเราต้องโยนใช่ไหมแต่เซิร์ฟนี้ไม่ต้องโยนนะครับก็กดใช้ได้เลยนะจ๊ะ เซิร์ฟนี้นะครับมา เอาลืมบอกนะครับเซิร์ฟนี้เวลตันสองร้อยสิบ skill max หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเป็นชุดสองร้อยชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับเดือดเดือดตึงๆกันเลย มานะครับวันนี้เรามีกาชาแบบ เขาเรียกว่าเป็นกาชา simple simple หน่อยอ้าวลืมบอกนะครับผมลืมพูดเรื่องนี้ได้ไงนะครับอีกหนึ่งข้อดีนะครับของ Land PVP เนี่ยนะครับพอเลเวลสองร้อยสิบปุ๊บนะครับเราสามารถมารับ quest จาก เอ็น พี ซี ตรงนี้ได้เลยนะครับพอรับ quest เสร็จปุ๊บทำ quest เสร็จปุ๊บจะเป็น quest แหวนสองร้อยสิบเลยไม่ต้องเป็น quest แหวนสองร้อยสาม สองร้อยเจ็ดแล้วก็สองร้อยสิบนะครับมีแหวนสองร้อยมีต่างหูสองร้อยสิบที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครทำนะครับมีสร้อยสองร้อยสิบนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชื่อ quest ผมหาชื่อ quest แล้วนี่นี่เห็นไหมครับ quest พิเศษนะครับ quest แหวนสองร้อยสิบนี่ก็จะได้ quest ก็จะได้แหวนได้ต่างหูได้สร้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับที่ยังไม่มีใครทำเนาะ โอเคนะครับนะเอาแบบคร่าวๆเร็วๆอ้าวไอ้แค่ระบบบอสแอดแบงค์ไอ้แค่ระบบบอสระบบบอสระบบบอสเซิร์ฟนี้ก็ทำออกมาดีใช้ย่อยเลยนะครับก็เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูบอสได้นะครับเดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกว่ะนี่นะครับระบบบอสนี่นะครับเราสามารถดูนะครับตัวอย่างบอสได้ดูเวลาบอสเกิดได้ดู item ได้ว่า drop อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเอ่อ ยู ไอ นะครับที่ช่วยเราเล่นค่อนข้างที่จะดีเลยอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้เนาะไม่ต้องจดเวลาบอสกันเหมือนแต่ก่อนแล้ว แอมเซิร์ฟนี้มีปรับ rate ด้วยนะครับปรับ rate แม่งตึงจริง เออ ปรับ rate แม่งอย่างตึงอะครับเซิร์ฟนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจีเขาออกไปยังนะ น่าจะยังมีอยู่แหละแต่ต้องเปิดกาชาวเนาะมาเลยครับ ความพิเศษของวันนี้ก็คือเอ่อ Land PVP กาชาปองนะครับ Land PVP กาชาปองตรงนี้เลย ต้องเปิดว่ะเออส่วนตัวผมไม่ค่อยเปิดกาชาหรอกแต่แบบ เห็นคนอื่นเขาเปิดกันได้อะเราก็ต้องระดับเจ้าชาย แอดแบงค์ TPGM มันต้องเปิดปะวะเออไม่เปิดมันอยู่ไม่ได้ขอโทษที นะครับนะกล่องแรกนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู S เอ่อ S พัน อาร์ อาร์ นะครับผมมีห้ากล่องนะครับแล้วก็จะมีบัตรกาชาปองด้วยนะครับก็ช่วงนี้ลดราคาอยู่ ก็สามารถไปตำกันได้สำหรับกาชาปองนะครับกล่องแรกเปิด อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ ก็คือได้อะไรอ่ะ ปีก ปีกนกฟ้าอ๋อก็คือสะสมใช่ไหมอ่ะแล้วก็มีโอกาสได้ด้วยนะครับเอาลองดูลองดูลองดูนะครับลองดู มอไซค์มอไซค์นะจีมอไซค์นะ สวยจี ทำดี ทำดีมอไซค์เป็นร้อยคันกูได้เศษ เอ่อปีกนกฟ้าโง่ๆเลยนะจีมันใช่ปะเนี่ย นะครับมันใช่ปะเนี่ย นะครับมันใช่ไหมมอไซค์มันต้องมอไซค์น้อง ปีกนกฟ้าโง่ๆอีกหนึ่งอันนะครับ ไอ้เช่นนี่กูไม่มีดวงเลยหรือไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเหลี่ยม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 กันหาเหลี่ยมกัน หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมกันหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมกัน หาเหลี่ยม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 เออนี่ต้องเราต้องซึมเราต้องซึมซับเข้าไปในตู้เลยเว้ย เออแบบนี้นะครับอ่ะนะครับกาชาปองสัตว์ขี่มังกรดำผมเห็นหลายคนได้แล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้นะครับไม่เป็นไร let's go ขอหน่อยนะสัตว์ขี่อ่ะ ไอ้เหี้ยปีกฟ้าเหมือนกันวะอ๋อปีกฟ้าเหมือนกันโอเค ยานพาหนะก็จะเป็นกาชาเดียวกันใช่ไหมโอเคโอเคนะครับดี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  ไม่ให้จริงเหรอ ไม่ให้จริงเหรอ เอาหน่อยนะ โอ้โห ไม่เอาก็ได้นะครับเอาอาวุธ อี พี ห้า เฟนนรกก็ได้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะเออเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไฟโลกันอ่ะไฟโลกันมัน อี พี ห้า แม่งเท่อ่ะยิงธนูนะ ธนูนะ ขอธนูอ่ะ ธนู ธนู สวย สวยเลย ทำดีเลยอันนี้คือทำออกมาดีเลยจี หวานนะครับหวานมากหวานมากหวานหวานเลยนะครับนะ เอาเศษกาชาไปแดกนะครับจีบอก <laughs> จีบอกว่าเอาเศษกาชาไปแดกนะครับอ่า ระบบใหม่นะครับกาชาแบบสุ่มนะครับก็ซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วเอานะครับ จาก แม่ค้าก็ได้นะครับนน่าจะประหยัดกว่าเนาะมีโอกาสได้หมวกเซรีนนะครับกระต่ายทับหลังมีโอกาสได้เสือด้วยนะครับตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นปรับเรทแต่จีเขาออกไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับลองดูสองใบกล่องแรกลองดูดิ ครับลองดูลองดูไอ้น้อง หมวกเซรีน เสือ เงาอย่างดีว่ะ ขัดเงาอย่างดีเอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไมขัดเงาอย่างดีอยากได้เสือ สิงโตอะไรเงี้ยเออ หมวกเซริน ขัดเงาอย่างดีเหมือนล็อกยูท <laughs> ก็มาเปิดให้ดูนะครับ มาเปิดให้ดูขำๆนี่อย่าไปจริงจังกันมากเลยมึงเออเปิดให้ดูขำๆพอ <laughs> ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ ran PVP ใครชอบแนวแบบคลาสสิก อี พี สี่ เก็บเวลไวนะครับ แนะนำเลย ran PVP คนกำลังเยอะเลย กิวใหญ่กำลังมาลงหรือว่า โอ้ยแม่ง นะเนี่ยนะครับ ตึงๆทั้งนั้นนะครับ เมื่อคืนแอดก็ก็โชว์อ่ะเออก็ยิงงูดินโชว์ไปไอ้น้องนะครับ เจอกันนะครับ ran PVP ไปละ